แล้ว
ครับ
รวยแล้ว
รวยแล้ว
รวยแล้วมันก็มีวันหมดได้เพราะฉะนั้นต้องทำงานคุณก็ต้องทำงานอยู่ดีงานใหม่ละเตรียมไว้ยัง
ผมไม่ต้องทำงานใหม่ฮะทุกวันนี้พ่อแม่ผมจ้างผมทำงานเดือนละ1.5 ล้านมาทำงานกับคุณเนี่ย
จ้างให้มาทำงานกับผม
ใช่
เงินเดือนผมแค่12,000
ผมเอาไปบริจาคซื้อข้าวให้หมา
หมายความว่าคุณได้ดูถูกงานที่ผมจ้างนะ
ผมไม่ได้ดูถูก
เอาเงิน12,000ของผมไปบริจาคซื้อข้าวอาหารหมา
เอ้าทำไมอ่ะอันนี้มันเรื่องของผมแต่ผมมีเงิน1.5 ล้านในบัญชีผมเก็บด้วยผมใช้เงินน้อย
คุณคุยกับผมไม่รู้เรื่องแล้วเพราะฉะนั้นคุณออกไปซะแต่คนอื่นอยู่ คุณออกไป
ผมไม่ออกผมจะอยู่เนี่ย
ก็คุณรวยแล้วจะอยู่ทำไมเราบ้านบูรวาดกัน48หลังคุณไปนอนเลยวันนี้หลังนี้วันนี้หลังนี้คุณไปใช้เงินของพ่อของแม่คุณให้เต็มที่
ก็พ่อแม่ผมจ้างผมมาเดือนละ1.5 ล้านแล้วถ้าผมออกจากที่เนี่ย ผมได้ไหม1.5 ล้าน
อ๋อถ้าไม่ทำงานที่นี่
ใช่
เขาไม่ให้
ใช่ผมจะอยู่เนี่ยใครออกช่าง